เจนบ้าบอหิวจนเบลอ
สวัสดีเหล่าอาหารกลางวันของฉัน โอ้ ฉันจะกินอะไรก่อนดีนะ
ไก่ทอดหน่อยไหมช่ำๆยั่วๆกรอบๆอร่อยถึงใจ
แต่เดี๋ยวก่อน ไก่ทอด ABC มีเนื้อไก่อยู่ 10% ที่เหลือ 90% เป็นน้ำมันและแป้ง เพราะฉะนั้นขอผ่านก่อนนะ
ฉันคือนักเก็ตใครไม่เก็ตแต่ฉันนักเก็ตนะจ๊ะ
แต่คุณนักเก็ตก็ร้ายพอกัน เพราะว่าไก่นักเก็ตมีเนื้อไก่อยู่ 30% ที่เหลือ 70% เป็นแป้ง
กินเฟรนช์ฟรายดีกว่านะ เพราะว่าเฟรนช์ฟรายเนี่ยดีต่อเธอแน่นอน
คุณเฟรนช์ฟรายก็คือมันฝรั่ง มันฝรั่งก็เท่ากับผัก กินเฟรนช์ฟรายเท่ากับว่ากินผัก
ฉันเห็นเธอมาตลอด เธอจะกินอะไรก็ไม่ได้กิน RoomFiberry ตัวช่วยที่อุดมไปด้วยคุณประโยชน์จากสารสกัดของผักและผลไม้7สี มากถึง 36 ชนิด
โอ้ RoomFiberry ดื่มง่าย ถ่ายคล่อง สุขภาพดีเริ่มจากภายใน